ครับสถานี Hotel Sierra Seventy Alpha นนทบุรีขออนุญาตสิ้นสุดการรับ แสดงความอาลัยถวายแด่ Hotel Sierra One Alpha นะครับ และเพื่อสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช จากนักวิทยุสมัครเล่นในพื้นที่ นะครับถวายแด่ Hotel Sierra One Alpha ประจำวันที่ 1 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2559 ซึ่งในวันนี้มีผู้เข้าร่วม แสดงความอาลัย ทั้งสิ้น 47 สถานี
ทันไหมครับ
ยังทันครับ
ครับขออนุญาตขออภัยนะครับพอดีสแกนมาพอดีเลยขออภัยครับ สถานี Hotel Sierra 7 Quebec Alpha November ร่วมถวายอาลัยด้วยครับพร้อมครอบครัว
Hotel Sierra Seven Quebec Alpha November พร้อมสมาชิกในครอบครัวร่วมถวายแก้ไขร่วมแสดงความอาลัยถวายแด่ Hotel Sierra One Alpha ผ่านสถานี Hotel Sierra Seventy Alpha นนทบุรีขอบคุณครับ 73
ครับ QRU 73
ไปตอกมา ขออนุญาตสรุปอีกครั้งนะครับจำนวนผู้เข้า ร่วม แสดงความอาลัยถวาย Hotel Sierra One Alpha ในวันนี้นะครับ ทั้งหมด 48 สถานี สถานี Hotel Sierra Seventy Alpha นนทบุรีจะเปิดทำการรับ ถวายความอาลัยนะครับในวันพรุ่งนี้นะครับ2 พฤศจิกายน วันพุธที่ 2 พฤศจิกายน 2559 ตั้งแต่เวลา 19 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกาโดยประมาณ นะครับขอขอบพระคุณสมาชิกที่ได้ร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ขอบคุณครับ 73 Hotel Sierra Seventy Alpha นนทบุรี 20:02